สองสามีภรรยาโชคดีลืมกระเป๋าเงิน เจ็ดหมื่น บาทไว้ที่ฟู้ดคอร์ทภายในปั๊มโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ตามคืนได้ ที่สระบุรีทางศูนย์เจ้าที่วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.เมืองสระบุรีได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนางบุญญพรอยู่ทองอายุ สี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับหนึ่งสี่เก้า ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีว่า ตนเองนั้นได้ลืมกระเป๋าเป้แบบสะพายสีน้ำตาลไว้ที่เก้าอี้ภายในฟู้ดคอร์ทของปั๊มปตท.กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยขาเข้ากรุงเทพริมถนนพหลโยธิน ภายในนั้นมีเงินสด เจ็ดหมื่น บาทจึงได้แจ้งเจ้าที่ตำรวจชุดสายตรวจสภ.เมืองสระบุรีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยมีร้อยตำรวจเอกอาทิตย์คำแกมรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองสระบุรีเป็นหัวหน้าชุดเข้าตรวจสอบ เมื่อถึงที่เกิดเหตุพร้อมด้วยสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารอยู่ในฟู้ดคอร์ทพบกระเป๋าดังกล่าวยังคงวางอยู่บนเก้าอี้และตรวจสอบทรัพย์สินภายในก็ยังอยู่ครบจึงได้มีการประสานไปยังนางบุญญพรว่าได้พบกระเป๋าแล้วและให้กลับมารับคืนได้ที่สภ.เมืองสระบุรี นางบุญญพรอยู่ทองเผยว่าตนเองนั้นเดินทางมาจากนครราชสีมาพร้อมกับนายชยพลอายุ หกสิบสอง ปีเพื่อที่จะกลับไปบ้านที่ปทุมธานี เมื่อมาถึงปั๊มปตท.ตนเองนั้นได้แวะเข้าห้องน้ำและทานข้าวที่ฟู้ดคอร์ทจากนั้นก็ได้นำกระเป๋าสะพายวางไว้ด้านหลังของตนเองโดยที่ไม่ได้คล้องสายสะพายไว้และเมื่อทานข้าวเสร็จก็ลุกขึ้นเข้าไปเข้าห้องน้ำและขึ้นรถกลับเลย ซึ่งภายในนั้นมีกระเป๋าเงินมีเงินสดอยู่ เจ็ดหมื่น บาทและบัตรประชาชนพร้อมด้วยเครื่องสำอางตนเองรู้สึกดีใจเหลือเกินที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาแจ้งว่าพบกระเป๋าเงินที่ตนลืมไว้ พร้อมบอกให้ตนมารับที่สภ.สระบุรี ซึ่งตนเองก็เดินทางไปถึงรังสิตแล้วถึงนึกขึ้นได้ว่าลืมกระเป๋าไว้จึงได้โทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง จากนั้นร้อยตำรวจเอกอาทิตย์คำแกมรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองสระบุรีได้นำกระเป๋ามาคืนให้กับนางบุญญพรโดยนางบุญญพรนั้นมีสีหน้าที่ดีใจมากพร้อมกับกล่าวขอบคุณเจ้าที่ตำรวจที่สามารถนำกระเป๋าเงินมาได้ซึ่งตรวจดูภายในยังอยู่ครบเหมือนเดิมพร้อมกับกล่าวว่าตนเองถือว่าโชคดีมากที่ยังไม่มีใครเก็บกระเป๋าตังไปก่อนและขอขอบคุณทางเจ้าที่ตำรวจที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วมากก่อนที่จะขึ้นรถเก๋งเดินทางกลับ ทางด้านร้อยตำรวจเอกอาทิตย์คำแกมรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองสระบุรีเผยว่า ขณะที่ตนเองกำลังปฏิบัติหน้าที่ ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่ามีเหตุลืมกระเป๋าขณะนั่งรับประทานอาหารอยู่ในฟู้ดคอร์ทภายในปั๊มปตท.กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยและหลังจากนั้นตนเองจึงได้รีบตรวจสอบโดยได้สอบถามบริเวณโดยรอบซึ่งคนที่อยู่ภายในนั้นกลัวว่าจะมีทรัพย์สินภายในมีอะไรหายไปบ้าง ตนจึงได้ประสานไปยังผู้เสียหายว่าทรัพย์สินที่มีค่าสูงสุดคืออะไรและเมื่อได้รับแจ้งตนเองก็มาเปิดดูเป็นอันดับแรกและรู้ว่าทรัพย์สินนั้นยังอยู่ครบ ตนจึงได้ประสานไปยังผู้เสียหายให้มารับยังสภ.เมืองสระบุรีครับ
เพื่อความสบายใจ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
อ๋อ
นะ
ระหว่างผมมาตรวจตรวจท้องที่อยู่ผมไม่ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุของหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับผม ว่า
ว่ามีเหตุว่ามีเหตุ ของลืมกระเป๋า
อืม
นั่งรับประทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทของปั๊มปตทกมร้อย
อ่าฮะ
อ่าหลังจากนั้นผมก็ได้รีบไปตรวจสอบ
อืม
ตรวจสอบก็ก็สอบถามบริเวณโดยรอบ แต่ คนคนที่ เขาก็กลัวว่าข้างในมันมีทรัพย์สินอะไรหายอะไรหรือเปล่าไงผมก็เลยประสานกับผู้เสียหายว่า ทรัพย์สินในกระเป๋ามีค่าสูงสุดคืออะไรพอพี่เขาบอกมา
อืม
ผมก็ดูตรงนั้นเป็นอันดับแรกเลย
อืม
ตรงนั้นอยู่
News24 สถานีประชาชน สมภพพิมพ์สอนภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน